สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมี รุ่นนะฮะมงคลนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์มาให้ชมอีกแล้วนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นรุ่นที่เพิ่ง ออกมาล่าสุดนะครับผม นะครับ เมื่อล่าสุดไม่นานเองนะครับก็จะเป็นรุ่นเอราวัณพันล้านนะครับผม เอราวัณพันล้านนะครับเป็นช้างเอราวัณนะครับ พันล้านนะครับ นะครับเอราวัณพันล้านเพิ่งมาหมาดๆเลยครับผม ก็จะมาแกะลุ้นให้ชมนะครับสำหรับ เอราวัณพันล้านนะครับ เสมาเป็นเหรียญเสมาช้างเอราวัณนะครับ ก็จะมีเหรียญตัวอย่างนะครับ นะครับเหรียญตัวอย่างที่ผมแกะแล้วบางรุ่นบางรุ่นนะครับ ที่แกะมาให้ชมนะครับนี่ สวยๆกันเลยครับ นี่ ครับ ก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับ นี่เลยนะครับ สวยนะครับผมรุ่นนี้ สวยมากๆครับ เอราวัณพันล้านนะครับจะมีโค้ด นะครับ ด้านหน้านะครับหนึ่งนะครับเป็นรูปเหมือนเพชรนะครับ แล้วก็จะมีโค้ด number นะฮะ ตัวนี้เป็นหนึ่งห้าห้านะครับ ด้านหลังนะครับพลิกมาก็จะมี รูปช้างเอราวัณนะครับผม ช้างเอราวัณ ตัวนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ นะครับ โอเค เหรียญหนึ่งนะครับผม อีกเหรียญหนึ่งที่ผมแกะแล้วนะครับผม นะครับเป็นรายการลุ้นนะครับ นี่เป็นรายการลุ้น ปึ๊บ นี่อันนี้ก็จะมีอีกรายการนะครับ อ่าตัวนี้เป็นเหรียญพิเศษนะครับผม สิบเอ็ดจุดสาม สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นใบรายการไว้ให้นะครับผมว่าแต่ละ อ่าหมายเลขเนี่ยครับจะเป็น อ่าเนื้ออะไรนะครับผม ตัวนี้ สวยงามมากๆครับรุ่นนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะครับรุ่นนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ แล้วก็จะมี ไอ ดี ไลน์ นะครับสามารถแอดมาได้เลยนะครับราคาแบ่งปันแน่นอนครับรุ่นนี้ นะครับ รับรองว่าสวยครับผมนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อชนวนนะครับเนื้อชนวน หมายเลขเนื้อก็จะเป็น แปดจุดสองศูนย์ นะครับผม สวยงามมากๆครับรุ่นนี้คมชัดนะครับเลขสามเจ็ดด้วยนะครับ จะมีอยู่สามโค้ดนะฮะหนึ่งจะเป็นรูปเพชรตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีหมายเลข number นะครับด้านขวา นะครับแล้วแต่เนื้อนะครับบางเนื้อก็ตอกหมายเลขด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ ก็ตรงนี้ตนศีรษะหลวงพ่อนะครับหลวงปู่ก็จะมี โค้ดรวยนะครับซึ่งเป็น สิริมงคลนะครับ พวกนี้ รวยนะครับมีคำว่ารวย ข้างหลังนะครับเป็นช้างเอราวัณนะครับ จะพิมพ์คำว่าเอราวัณพันล้านนะครับ เหรียญนี้ก็ ปลุกเสกนะครับล่าสุดนะครับ เมื่อเดือนอ มีนานะครับต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ปลุกเสกมา จองนานมากครับรุ่นนี้ตั้งแต่เดือนแปดนะครับเดือนแปดผมจองมาตั้งแต่เดือนแปดเพิ่งได้รับ พระเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับจองมาแปดเดือนนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับผมยังเหลืออีกหลายรุ่นที่ยังไม่เปิด หรือสนใจที่เปิดแล้วก็ <laughs> นะทักมาสอบถามกันได้นะครับผม นะฮะผมก็ แกะไว้อยู่ประมาณไม่กี่รุ่นนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเนื้อพิเศษนะครับ อ่าอีกเนื้อหนึ่งนะครับ สวยงามมากๆครับรุ่นนี้นะครับ อยากเอานำมาให้ชมนะครับทุกท่านได้ชมนะครับ เนื้อพิเศษนะครับเลขหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ นะครับสวยงามนะครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ สวยงามช้างเอราวัณพันล้านนะครับ นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับรุ่นล่าสุดเลย สวยสดงดงามนะครับ เอราวัณพันล้านนะครับ ช้างนี่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเราอยู่แล้วนะครับผม ก็ นะครับแล้วก็ท่านนี่ก็เป็น ช้างเอราวัณพันล้านซึ่งเป็น นะครับสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับความสวยสดงดงามนะฮะรุ่นนี้ นะครับ พิมพ์ก็จะเหมือนคล้ายๆเสือคาบดาบนะฮะที่ ที่นิยมนะครับ นิยมเล่นหากัน นะครับ ตอนนี้ราคายังไม่แพงมากนะครับยังพอ จับต้องได้นะครับผม ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้นะครับ ความสวยรุ่นนี้นะครับอนาคตผมว่า ตามหากันแน่นอนนะฮะรุ่นนี้ นะการลงยากระหนกกระหนกความชัดเจน ความ คมชัดนะครับ สวยแน่นอนนะครับ นี่เลยนะฮะอันนี้ที่ผมแกะแล้ว ที่ยังไม่แกะก็มีนะครับราคาแบ่งปันถ้า inbox ทักมาได้นะครับผมสำหรับ ผมก็มีแบ่งปันกันอยู่แล้วครับผม ราคา เนี่ยเบาๆนะครับ ถ้าไปดูหน้าวัด ก็คงสู้ไม่ไหวนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะไปหลักพันแล้วฮะหน้าวัด แต่ผมไม่ถึงนะครับเบาเยอะนะครับเบากว่าเยอะ ราคาแบ่งปันกันนะครับ ราคามา ก็ ทักมาได้ครับเป็นแกะซีลอย่างนี้เลยครับใสๆ ผมลองแกะตัวนี้ให้ดูนะครับ นะฮะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่กล้าแกะหมดนะ เพราะบางท่านก็ชอบที่จะแกะ เป็นลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นใบรายการไว้ให้ตอนท้ายแล้วกันนะครับผม นะฮะว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ นะฮะก็จะเป็นรายการลุ้นเนื้อนะฮะ รุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะครับผมบางเนื้อเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเงินสร้างประมาณ สามสิบ สี่สิบ เหรียญ นะครับ ถ้าเป็นเนื้อลังอ่าทองทิพย์เนื้ออะไรเงี้ยก็สร้าง อ่าสี่ร้อยเหรียญเองฮะสี่ร้อย สามร้อยเหรียญนะครับ สร้างน้อยมากๆนะครับ ร้อยกว่าเหรียญก็มีนะครับบางเนื้อนะฮะ บาก้าก็ร้อย ร้อยห้าสิบเหรียญ นี่ ตัวนี้สวยครับผม ปึ๊บ แปดจุดหนึ่งสี่ นะครับ อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นอาบเงินนะครับ เลขหนึ่งหนึ่งหกนะครับ โอ้โหของผมชุดที่ได้มาเนี่ย นัมเบอร์สวยทั้งนั้นเลยครับผมนี่ หนึ่งหนึ่งหกนะครับ สวยสดงดงามมากๆนะครับรุ่นนี้ นะฮะ เอราวัณพันล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ รุ่นนี้นะครับ ได้รับความนิยมอยู่นะครับผม ตั้งแต่ เอราวัณรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับเป็นรุ่นที่สองที่เพิ่งออกมานะครับ เชื่อว่าได้รับความนิยมเหมือนกันนะฮะผมว่าสวยความสวยไม่แพ้รุ่นแรกเลยนะครับ พิมพ์ครึ่งองค์เห็นใบหน้าหลวงพ่อชัดๆนะครับ โค้ดชัดเจนนะครับ นะฮะ สวยสดงดงามมากๆนะครับ ลงยานะฮะได้สวย รายละเอียดคมชัดนะครับ นะฮะ เอราวัณพันล้านนะครับ น่าเก็บสะสมมากๆครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ก็ยังมีแบ่งปันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่สนใจก็ สามารถทัก inbox มาได้ครับตอนนี้ยังเหลืออีกหลายรุ่นหลายรุ่นนะครับ ที่กำลังสั่งจอง ทั้งที่ ยัง ที่เสร็จแล้วแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับสำหรับช่องผมก็มาแบ่งปันกันนะครับ เปิดลุ้นมาเรื่อยๆนะครับผมอ่าผมบังเอิญนะครับเปิดเจอเนื้อเงินเข้าให้นะครับหนึ่งเหรียญนะครับ ก็แบ่งปันเพื่อนๆชมกันนะครับผม หนึ่งเหรียญเปิดเจอแล้วครับ โหข้างหลังนี่สวยสดงดงามมากๆนะครับ ยังมีอีกนะครับเนื้อเงินนะฮะนี่อยู่ในนี้แหละครับผม ยังเปิดไม่เจออีก นะครับ น่าจะมีอยู่ สองสาม เหรียญนะครับผมในหนึ่งลัง สวยมากๆครับเนื้อเงิน นี่ เอาให้ดูนะครับ ผมเพิ่งเปิดเจอสดๆร้อนๆเลย นัมเบอร์ที่สามนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับ ลงยาพื้นหลังนะครับรายการ แปดจุดสี่ นะครับ นี่เลย เอราวัณพันล้านนะครับ สามารถทัก inbox มาได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ให้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับราคาแบ่งปันแน่นอนนะครับ นะฮะ โอเค สวยมากๆครับรุ่นนี้ ที่ผมเปิดได้นะฮะจะเป็นเขาจะเรียกว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินแล้วเขาจะเรียกอ่าเป็น masterpiece นะฮะ masterpiece ก็คือลงยาพิเศษนะครับ สำหรับ อ่ารุ่นนี้นะฮะก็สังเกตได้ยังไงนะครับความเป็นพิเศษของเนื้อเงินก็คือจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็พิเศษก็คือในที่ช้างครับสังเกตไหมฮะ รูปเศียรช้างเนี่ยจะมีลักษณะเป็น มี ที่คุมนะฮะที่เศียร ของเอราวัณนะครับดูด้านหลังนะครับ จะเป็นรุ่น Masterpiece นะฮะ ปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นไหมฮะ ที่ จะมีเครื่องทรงนะเขาเรียกว่าช้าง องค์พระเรียกว่า masterpiece นะฮะเขาเรียกกันว่า masterpiece นะฮะ เป็นแบบนี้ ลงยาข้างหลังนะครับสวยงามมากๆครับ ลงยาข้างหลังสวยงามมากๆนะฮะ นี่เลย รายการที่ แปดจุดสี่ นะครับ แปดจุดสี่ ผมจะขึ้นใบรายการไว้ให้นะครับผมนี่ แปดจุดสี่ หายากมากๆนะครับ ยิ่งสีแดงด้วยเป็นสีที่ นิยมนะครับนิยมมากๆนะครับในกลุ่มพระเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัฒน์เองหรือว่า จะเป็นหลวงพ่อรวยหลวงพ่ออื่นๆนะครับ ก็จะนิยมสีแดง นะครับ เป็นสีที่ได้รับการนิยมมากๆนะครับ ในหลายๆรุ่นนะครับ นะฮะยังมีเนื้อเงินอีกนะครับในรายการลุ้นก็สามารถทัก inbox เข้ามา ถามผมได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีหลายๆรุ่นนะครับมาอัปเดตนะครับอัปเดตให้ชมกันว่า นะครับความสวยงามของแต่ละรุ่นที่ผมได้ เช่าบูชามาเก็บสะสมด้วยนะครับ มาให้ชมกันนะครับ สวยงามมากๆครับผม ก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกด ติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม